มื้อนี้สิเอากาแฟไปให้ครูบาค่ะ เอากาแฟให้ครูบาเพราะว่าเอื้อยน้ำทิพย์เพิ่นเคยสั่งไว้ว่ามื้อใดว่าง เอากาแฟไปให้ครูบานี่เด้อเอื้อยน้ำทิพย์เพิ่นบอกว่าโอ้ยสิบัดมืดเทกล้องมื้อใดว่างอันเอื้อยน้ำทิพย์เพิ่นว่าก็เอากาแฟไปให้ครูบาแหน่กล้องก็มืดๆพี่น้องเอ้ยยุ่มเข้ายุ่มออกมันบ่ดีเพราะว่าครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำโทรศัพท์นางก็ได้พี่น้องมื้อนี้ผู้ข้าจะเอากาแฟไปฝากครูบายามมื้อแลงพี่น้องเพิ่นก็คือสินอนบ่หลับบ่กินกาแฟยามแลงไปก็เลยค่ะไปพ้อกันอยู่วัดกับครูบาค่ะเพิ่นอวยพรให้เลยยังพี่น้องจะบงามแท้นี้นะมาพ้ออยู่วัดฮอดวัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องพู้ไปไปหาครูบากันเลยครูบาเพิ่นกำลังย่างมา เอากาแฟมาฝากเพราะเอื้อยอันเอื้อยน้ำทิพย์กับไอ้ลูเพิ่นเคยสั่งไว้ว่า ถ้าว่ามื้อใดว่างแล้วมาให้
โอ
ครูบานี่เด้อเพิ่นว่า
้อืม
อ่านจับอ่ะ
เอาสั่งขอบคุณขอบคุณเด้อเป็น
จับเอาก่อน
ครั้งที่สามหมดนี่ครั้งลืมเลยเอาขอบคุณอย่างสูงเอาขอบคุณอีกครั้งเนาะก็แม่น
โดย ขอบ
ที่บ่ปะบ่ละบ่ลืมเนี่ยญาเนาะที่ว่าคิดฮอดคิดถึงที่ว่า เอากาแฟมาตูมถวายก็ขอให้เป็นน้ำนั่นเนาะน้ำอกน้ำใจขอบคุณขอบคุณอย่างสูง
เป็นเงินเป็นทอง
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอืม
ไม่ออกไม่ออกน้ำไม่ออกน้ำทิพย์
เออ เออไม่ออกน้ำเทียบกับไอ้รู้บ่อืมเอาขอบคุณขอบคุณอ้ายเอ้ยเอ้ยที่อยู่ใกล้อยู่ไกลที่บ่ปะบ่ละบ่ลืมยากู้อยู่วัดอยู่ว่าที่ว่า
โดย
เอาหน้ามาให้ก็ขอให้อยู่สุขกินเย็นเด้อให้อยู่ดีมีแฮงในครอบครัวทุกผู้ทุกคนอืมมีสุขมีใจหน้าที่การงานก็ขอให้ก้าวหน้าเด้อเอาสาธุนี่นะย่าก็เว้าบ่เป็นไปได้ดอกอืม
อยู่ดีไม่แห้ง แม่น เพิ่นบอกว่า
อ่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำอ้ายน้ำเอื้อบ่ทุกผู้ทุกคนเนาะจังใดก็ได้
เพิ่นบอกว่ามื้อใดว่างเลยเอาอัน
อืม
กาแฟไปให้เพิ่นกินแหน่เด้ออันครูบาอยู่วัดเพิ่นน่ะมื้อนี้
อืมนั่นแหละเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆอืมขอบคุณอย่างสูง
มื้อนี้ก็เลย
ที่เป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นเจ้ามูลศรัทธาเนาะ
โดย เป็นสะพาน
ที่บ่ปะบ่ละบ่ลืมยาตลอดเอาขอบคุณขอบคุณอ้ายเอื้อยเอ้ยเอา
มื้อนี้ว่างก็เลยเอามาให้หั้นนะเพราะว่าแต่เก่าก็บ่ได้ว่างมื้อนี้ว่างก็เลยมา
โอ้สั่นบ่อืม
ก็ได้ได้มาโดยเพิ่น
อัน
จื้อบ่ลืมเลยเพิ่นสั่งไว้ว่า อันนาตาลีคันมื้อใดว่างเลยเอาเอากาแฟไปให้เพิ่นเด้อย่าอยู่วัดเพิ่นว่า
อืมอ้าวขอบคุณขอบคุณอย่างสูงที่ว่าระลึกถึงยาก็ได้
อืมขอบใจเด้อเอ้ยน้ำทิพย์ไอโล
ขอให้บุญ ให้ขอให้บุญคำนำสู้เด้อขอให้มีพระคุ้มครองให้อยู่ดีมีแห่งเคราะห์คิดเว้นให้ยาให้มีเนาะ เคราะห์ให้ไรนี้เคราะห์ดีเข้ามาสุขกายสุขใจบุตรกูทุกคนเอาสาธุน้ำเอื้อยเด้ออ้ายเด้อเอาสาธุอยู่ดีมีแฮงเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณสาธุ
สาธุ
เอาจบเอื้อยทุกมื้อนะทุกคนนะ นั่นแหละ
ปัดกวาดเท่านี้แล้วเนาะยา
อืม
แค่นี้ฝนบ่ตกมื้อนี้
นั่นแหละ ซักตาได้ออกมาพัดนี่โต
อืม
นั่นแหละมื้ออื่นก็เขาสิได้ไปประชุมบ้านพูนในมื้ออื่นนะ
เออเรื่องพรรษานี่บ่
แม่น่ะสิประชุมกับพรรษานี่นะ เออก็ได้ว่า
เออ
วรวัดบ้านพูน
วันโพนแล้วจะเข้าก่อนเฮาเนาะ
ก็พร้อมกันเบิดอันแหละเพราะว่าเขาประชุมอยู่พุ่นแหละอืม
พร้อมกันแหละเนาะ อืม
เบิดเบิ่งใส่ผู้ทองวัดแต่ละวัดแต่ละว่าเขาประชุมมันเบิด มื้ออื่นนี่แหละอืม
โอ้ยจะไปสิเข้าพรรษาไวแท้
โอ้ย
กำลังว่า สิให้ผู้บ่าวมาขอ <laughs> เว้าก็ยากบัดคำ
สิเป็นหยังก็ขอไว้ล่วงหน้าก็ได้
<laughs>
สิเป็นหยังเรื่องความมักความหักเนาะมันบ่เกี่ยวดอกอืม
เว้าไปซื่อระยะพอได้หัว
ถ้าว่าสิไปว่าอืม เฮ็ดงานยามฝนตกฟ้าฮ้องมันบ่คักบ่ได้แหละแต่ได้อยู่แต่มันสิคักบ่
<laughs>
<laughs> ขอไว้ล่วงหน้าก็ได้คือกันถึงบ่ได้สิเอาน่ะเอาไว้แน่
โอ้ยเว้าหยอกเว้าหยอกซื่อๆเว้าเออเออเว้าพอได้หัวคันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
บ่เว้าหัวเว้าพอได้หัว เออเอาให้โชคให้มาเนี่ยก็ปรารถนาอยากได้ก็ให้ได้แน่อยากให้เอานั่นแหละ
เออใช่
อืมให้ได้เอ้ยเอ้ย
ให้มานมานมาน
อืม
มื้อนี้มื้อนี้มีเลขมีมีเลขหยังมื้อนี้เลขลาวบ่
เลขแล้วนี่นั่นนะ ลองมึงเด้อเอ้ยนั่นนะ ให้ซื้อหกหกกับแปดเก้า
หกกับแปดเก้า
เขาฝันแบบเขาขี่กล้วยเขามาวัดมันขึ้นนี่ข้างล่างนี่แหละ กล้วยสามตัวตอนนั้นเขาฝันว่าเลี้ยงกล้วยสองตัวเขาซื้อแปดเก้าออกเก้าแปด ช่วงนั้นนะ
มานี มานี
อันนี้เขาฝัน
มานี พันว่าเขาน่ะขี่ควายเข้ามา
เออนี่เขาขี่กล้วยเขาไปยุดนั่นแหละ
อันย่าน่ะบ่ขี่เองนะ
ทางใต้ เขาเจ้าเออข้างล่างนี่แหละ
เออ
ไปฮอดเอออันนั้นนะใต้เอเอเขกนะ
เออเออละหยุด
ยุดหันแหละจุดจุดนั้นแหละ
อืม
อยู่หันแหละลองเบิ่งจักสิแม่นแม่นแต่บอกตามความฝัน
ลองในใดบัดนี้ย่า
ฮะ
ลองจั่งใด
แปดเก้านะสี่แปดเก้าลองเบิ่ง
สี่
สี่แปดเก้า ลองเบิ่ง
สี่ไปเก้าลองเบิ่งเนาะ
อืม อืม
อืมอืมสิลองเบิ่งอยู่เพราะว่าเงิน เงินเงินเงินก็หายากซุมื้อนี้เนาะ
นั่นแหละ
ขายขายกาแฟก็บ่ดี เงินก็บ่เข้า
บ่บ่ดีบ่ มื้ออื่นเด้อเฮาสิไปแหว่เด้อ
โดยโดย
ไปหานกาแฟว่าสิไปบ้านพูนอยู่สิแวะไปก่อน
จักโมงเลย
แล้วสิโทรหาเจ้าดอกซะ
โดย
เวลาสิออกไปประมาณสิบกว่านาทีให้เอื้อยเฮ็ดท่าดูกาแฟ
อืมได้
อืมๆนั่นแหละ
สิพาเลาะแคมป์ของก่อนเด้อ
อืมเอาๆเฮาก็สิเรียกเลยเอาขอบคุณขอบให้แม่นเด้อ
โดยโดย มาคือเก่าหม้องเก่าเวลาเก่าค่ะสุผู้สุคน มาส่งกาแฟให้ครูบา อยู่วัด สิพาลงไปกินลมชมวิวอยู่แคมแม่น้ำ คือมีงัวนำวะ โอ้ยกล้องก็สู้แดด อันนี้สิเป็นท่าพี่น้อง เป็นท่าด่านกะแม่น ท่า ท่าด่านทางบ้านนาตาลีเนาะพี่น้อง แต่แต่ก่อนเพิ่นสิเปิด ตรงนี้ล่ะไป ไปชานุมานว่าซั่นซะไป บ้านใกล้เคียงแล้วไปทางไทยล่ะพี่น้อง คันวันอาทิตย์ก็ไปตลาดชานุมานพี่น้องไปตลาดยามมื้อเช้าวันอาทิตย์หั้นนะ ไปแต่พู้นแหละห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงเพิ่นก็เปิดไป เพื่อกลับมาฮอดบ้านนาตาลีก็ประมาณสิบโมงผู้ใดของหลายเครื่องหลายก็สิบเอ็ดโมงผู้ใดเครื่องน้อยก็ แปดเก้าโมงฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง กลับมาทางนี้แหละ ลงท่านี่แหละพี่น้องก็ขึ้นมาพี่แหละพี่แหละเกี่ยวพี่แหละพี่ พู้นแหละพู้ อันนี้คืออั่น เดินวัดยามแลงพี่น้องสนามเดินวัดอยู่แคมคลองแคมห้วยแคมร่องแคมแคมแม่น้ำ โอ้ยมันมีแสงตะเวนถ่ายก็บ่งามกล้องนางก็บ่ค่อยชัดบ่ค่อยดีปานใดค่ะ มาส่งกาแฟให้ยาคูก็เลยลงมาพี่น้อง เลยมาเลาะห้วยเลาะร่องพี่แหละตามป่าตามดงพี่แหละ จะว่ามีมีแมงแคงเนาะนี่นะมาเบิ่งก่อน แต่เก่าแมงแคงสิอยู่ในกกค้อ โอ้ยบ่มี มาเลาะทางพี้อีก แต่กี้แต่ก่อนบุญบุญนั่นบุญวัดงานวัดนะพี่น้อง เว้าขออนุญาตบัดคำ มีคนเพิ่นมาเข้าห้องน้ำนะพี่น้องมาเข้าห้องน้ำพวกผู้ชายหั้นแหละก็ประมาณกัน ประมาณสามสิบหรือสี่สิบปีแหละพี่น้องเพิ่นมายืนเหี่ยวแถวนี้แหละเพราะว่าตกพี่น้องตกสะพังคลองลงพุ่นละตกลงไปเลิกเลิก จนได้ย่างเลยพี่น้องตกลงบนมันสูงเด้ นี่จั่งบ่เห็นหุ่งเนาะพี่น้องย่างมาเพิ่นไปตกลงตะพังเลย จนได้ย่างผมว่าจั่งซั้น อันนี้คือแม่น้ำพี่น้อง ผู้เรือเพิ่นหาปลาอยู่อยู่กลางกลางน้ำ เครือมันพี่น้อง อยู่แคมวัด มันอันนี้หัวใหญ่ๆมันอยู่ในแคมห้วยแคมร่องพี่น้อง ถ้าว่าไผฉลาดน่ะมันอยู่แคมตะพังแล้วขุดเอา เจือนตะพังลงพี่น้องได้ได้หัวส่ำส่ำแขนส่ำแข้งกิ่วพี่น้องหัวอันนี้มาเฮ็ดหวานกินแซ่บได้มันเหลี่ยมเขาเอิ้นน่ะ มันเหลี่ยมมันหึบเขาเจ้าเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ คืออันนี้คือบรรยากาศอยู่ห้วยอันอยู่ห้วยอยู่ห้วยว่า พยายามบัดข้ามเว้าครับบ่ถืออันนี้คือบรรยากาศอยู่แคมป์วัดเด้อพี่น้องอยู่วัด เพิ่นก็มีงัวเลี้ยงนำ สี่โตวห้าโตว งัวชาวบ้านนั่นแหละเพิ่นมาปล่อย ศาลาลงธรรมแต่ว่าเป็นไผเป็นผู้ใดอยากศรัทธานาวาสก็ยินดีเด้อพี่น้องเพิ่นสิเป็นสะพานให้ บักใหญ่พู้ ยังบ่แล้วยังเพ้อเว้ออยู่พี่น้อง โอ้ยพ่อใหญ่เลาไหลมอง ยามนี้น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลแต่กี้แต่ก่อนผู้ข้าเคยมาสอนกุ้ง แม่มากับแม่กับพ่อเนาะพี่น้อง สอนกุ้งไปกินแลงได้ ได้พี่น้องเอ้ยบาทละถ้วยบาทละถ้วย แล้วจนครึ่งคุเนาะพี่น้องเนาะกุ้งพลอยกุ้งน้อยนะพี่น้องสอนนำป่าป่าหญ้าอัน ที่ว่าน้ำท่วมหั้นนะพี่น้อง สะพัดได้แท้พี่น้องสอนแท้สอนว่าได้ได้ได้ หากแต่ว่า ได้ทั้งปลาทั้งกุ้งแหละพี่น้อง นางก็เป็นคนย้านน้ำนี่จักหน่อยเนาะพี่น้องแม่ผัดพาลงพ่อก็พาลงว่าซั่นซะแต่คราวแต่กี้ มาสอนก็แม่นว่าสิไต่อันโคมนี่พี่น้องไต่กระบองเงี่ยงกระบองพี่น้อง คุขี้กระบองน่ะเป็น ควันกุ้มๆพี่น้อง หูดังน่ะเป็นสองเลาเพราะว่าอันเราเวลาเราหายใจแล้วควันกระบองมันสิเข้าเนาะพี่น้องเบิดสองเลานี่หูดังนี่เลาอูดลูดอยู่ อันฝั่งนั้นน่ะจะเป็นนาธิดาค่ะ แต่ว่ามันก็กล้องนางก็บ่ดีก็สิมองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นฝั่งไทยค่ะ ซ้ายมือตรงนี้สิเป็นอำเภอชานุมานค่ะแต่ว่ามองบ่เห็นมันอยู่ไกลๆเติบพี่น้อง ช่วงนี้ฤดูนี้น้ำน้ำขึ้นน้ำอิหยังน้ำเอิ้นเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง น้ำขึ้นน้ำแรงพี่น้องน้ำไหล น้ำกำลังขึ้น โอเคเนาะพี่น้องจั่งใดก็ ฝากกดไลก์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้องเพื่อรับ เพื่อการแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไปค่ะ